สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่รายวิชาสังคมศึกษา 2 นะครับ สังคมศึกษา 2 นะครับ เรายังคงเรียนเรื่องนี้นะครับ เป็นหน่วยสุดท้ายนะครับ สังคมศึกษา 2 รายวิชาส21103 นะครับ รายวิชาสังคมศึกษาพื้นฐานนะครับ พื้นฐาน 2 นะครับสำหรับนักเรียนชั้นศึกษาปีที่ 1 นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 ก็คือเศรษฐกิจประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งนะครับที่มีการปกครองระบบประชาธิปไตย และก็มีการดำเนินเศรษฐกิจแบบผสมผสานนะครับ ระหว่างเศรษฐกิจแบบทุนนิยม และเศรษฐกิจแบบรูปแบบสังคมนิยมนะครับ ที่มีการผสมผสานกันโดยเนื้อหาของบทเรียนเศรษฐกิจประเทศไทยวันนี้นะครับ เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง เราจะเรียน 1 สภาพเศรษฐกิจประเทศไทย การพึ่งพาและการแข่งขันทางเศรษฐกิจ และก็ปัญหาทางเศรษฐกิจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สำหรับสภาพเศรษฐกิจประเทศไทยเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับ สำหรับลักษณะ เศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่ประชากรมีรายได้น้อยนะครับ มีฐานะยากจนนะครับ แล้วก็มีโอกาสในการประกอบอาชีพเนี่ย ไม่มีโอกาสในการประกอบอาชีพเท่าที่ควรนะครับ ส่วนใหญ่ แรงงานของบ้านเราจะเป็นแรงงานส่วนใหญ่จะเป็นกึ่งมีฝีมือนะครับ และก็ทั้งนี้จำเป็นต้องจัดสรรไว้นะครับสำหรับการบริโภคในอนาคตเพื่อการลงทุนและการเพิ่มรายได้นะครับ นี่คือลักษณะสภาพของเศรษฐกิจในบ้านเรานะครับ ทีนี้เนี่ย พื้นฐานเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยจะส่วนใหญ่จะมุ่งไปที่เรื่องของภาคการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวปัจจุบันนะครับ แล้วก็มันมีอุตสาหกรรมด้านภาคการเกษตร ซึ่งเป็นหัวใจหลักนะครับ ซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนไทยในอดีตจนมาถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งในช่วงของมีการริเริ่มการพัฒนาประเทศเนี่ยนะครับ ก็มีการเพาะปลูกด้านการเกษตรไม่ว่าจะเป็นการทำนาข้าว การทำปลูกมันสำปะหลังอะไรพวกนี้นะครับ เป็นต้นหรือการปลูกปาล์มน้ำมัน การทำสวนยางพารานี่ก็คือเป็นพืชเศรษฐกิจของบ้านเรานะครับ นอกจากนี้ยังมีเศรษฐกิจอุตสาหกรรมในการส่งออกไมโครชิป อุปกรณ์คอมพิวเตอร์อีกด้วยนะครับ ซึ่งเป็นรายได้หลักนะครับสำหรับการเลี้ยงดูประชากรในประเทศทำให้เกิดการค้าระหว่างประเทศมากขึ้นนะครับสำหรับสินค้าที่มีการส่งออกนะครับมากที่สุดนะครับ ย้อนไปเมื่อปี 48 ถึงปี 50 ก็จะมีคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ไมโครชิปนะครับ รถอุปกรณ์ชิ้นส่วนรถยนต์นะครับ นิคมอุตสาหกรรม แผงวงจรไฟฟ้า ยางพารา เยอรมนี เม็ดพลาสติกนะครับ เหล็กเหล็กกล้าผลิตภัณฑ์ เครื่องจักรเครื่องกล น้ำมันสำเร็จรูป แล้วก็เคมีภัณฑ์นะครับ สำหรับ ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับประสบปัญหานะครับเกี่ยวกับการกระจุกตัวความเจริญ เพราะส่วนใหญ่กระจุกตัวในเมืองที่สำคัญสำคัญ ถ้าเป็นเมืองศูนย์กลางก็จะเป็นกรุงเทพมหานครนะครับ ถ้าเป็นภาคเหนือก็จะเป็นกระจุกตัวที่เชียงใหม่ ภาคอีสานก็จะกระจุกตัวที่โคราชขอนแก่น ภาคใต้ก็จะเจอกระจุกความ ก็จะไปกระจุกที่สงขลานครศรีธรรมราชนครศรีธรรมราชก็โดยเฉพาะอำเภอใหญ่ๆนะครับ ทีนี้เนี่ย การพึ่งพาการนำเข้าพลังงานเนี่ยโดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญประเทศเราไทยเราเนี่ยมีการใช้พลังงานค่อนข้างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานปิโตรเลียมพลังงานเชื้อเพลิงนะครับทำให้สูญเสียเงินในการส่งออกเป็นจำนวนมากนะครับและก็จำเป็นที่จะต้องการอนุรักษ์และก็สร้างพลังงานทดแทนเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยปัญหาที่จะเกิดในเวลาในปัญหาต่อมาคือปัญหาการขาดแคลนสาธารณูปโภคเป็นการขนส่งที่มีคุณและการขนส่งที่มีคุณภาพเพราะประเทศไทยเราเนี่ยมีการพัฒนาประเทศมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะครับทีนี้เนี่ย การคงรักษาไว้ซึ่งรถไฟเนี่ยนะครับความเร็วมันก็ได้ระดับหนึ่งนะครับทีนี้มันก็ไม่มีการพัฒนานะครับแล้วก็ไม่มีการใช้พลังงานในการประหยัดพลังงานแบบนี้นะครับจึงเกิดขึ้นนี่คือปัญหาด้านสาธารณูปโภค ทั้งนี้เนี่ยการพึ่งพาอาศัยและการแข่งขันทางเศรษฐกิจเรามาดูกันว่าหลังจากที่เราเกิดปัญหาเราหลังจากที่พื้นฐานทางสังคมไทยเราเนี่ยเศรษฐกิจเป็นยังไงแล้วเรามาดูว่าลักษณะการพึ่งพาอาศัยการแข่งขันปัญหาทางเศรษฐกิจเนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างไรในบ้านเรานะครับ สำหรับการพึ่งพาอาศัยเศรษฐกิจถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับในระบบเศรษฐกิจเนื่องจากไม่มีผู้ผลิตรายใดที่จะตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้หลายอย่างนะครับจำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยกันเพื่อที่จะทำให้ธุรกิจแต่ละธุรกิจไปรอดนะครับทั้งนี้การพึ่งพาทางธุรกิจเนี่ยทำให้เกิดเศรษฐกิจการขยายตัวนะครับแล้วก็มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจนะครับ นอกจากนี้ การที่จะอยู่ได้เนี่ยต้องมีการแข่งขัน การจะได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์หรือสินค้าที่มีคุณภาพเนี่ยต้องเกิดการแข่งขันในการแข่งขันของสินค้าหรือการแข่งขันของผลิตภัณฑ์นั้นๆนะครับ โดยการแข่งขันเนี่ยจะแข่งขันในเรื่องของคุณภาพราคา เรื่องของความคงทนเรื่องของ การรับรองคุณภาพนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพของสินค้านะครับ ทั้งนี้ การแข่งขันที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็จะมีการแข่งขันประเภทสินค้าประเภทเดียวกัน เช่นเราดูตัวอย่างจากภาพ เช่นน้ำยา โฟมเหมือนกับว่า น้ำยาล้างตัวหรือว่า สบู่เหลวเนี่ยนะครับ มันก็จะมีผลิตภัณฑ์เนี่ยแข่งขันกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นี่คือการแข่งขันประเภทเดียวกัน และประเภทที่2เรามาดูก็คือการแข่งขันสินค้าทดแทน เช่น โทรศัพท์เนี่ยสร้างมาหลายโทรศัพท์มือถือเนี่ย เป็นปัจจัยที่มีลักษณะเหมือนกันทุกยี่ห้อ แต่ใช้มาแล้วเนี่ยมันก็จะคือพยายามหมุน เพราะว่าสินค้าเหล่านี้เป็นสินค้าที่ใช้และมีอายุการใช้งานก็มันจะมีสินค้าทดแทนอยู่รุ่นต่อรุ่นอะไรแบบนี้นะครับ ต่อมาปัญหาเศรษฐกิจไทยเรามาดูว่าปัญหาเศรษฐกิจไทยในปัจจุบันมีอะไรบ้างครับ 1 ปัญหาในระดับชุมชนเลยมีปัญหาความยากจนนะครับ เพราะประเทศไทยรายได้ก็คือการกระจายตัวของรายได้เฉลี่ยนะครับ รายได้ประชาชาติเฉลี่ยต่อหัวเนี่ยนะครับค่อนข้างจะน้อย การขาดแคลนเงินทุนในการลงทุนภาคอสังหาริมทรัพย์หรือภาคการลงทุนภาคการตลาด การขาดแคลนเทคโนโลยี ผลผลิตมีน้อยและรายได้ต่ำ แล้วก็การนิยมบริโภคก็คือบริโภคสินค้าแบรนด์เนมอะไรพวกนี้มันมีการมาทำให้เป็นปัญหานะครับทางเศรษฐกิจ สำหรับแนวทางในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจชุมชนมีอะไรบ้างหนึ่งสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนนะครับ เสริมสร้างให้ชุมชนเนี่ยพึ่งพาตนเองได้ด้านการผลิตเสริมสร้างให้ชุมชนเนี่ยพึ่งพาตนเองได้ด้านการตลาด เสริมสร้างให้การสร้างงานในชุมชนมีมากขึ้น รัฐบาลควรจัดสรรเงินทุน ในแบบเงินกู้ระยะยาว ส่งเสริมให้มีการพัฒนาคุณภาพชีวิต และก็ส่งเสริมให้มีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นนะครับ สำหรับปัญหาเศรษฐกิจระหว่างประเทศในประเทศนะครับ ระดับประเทศก็มีอะไรบ้างความยากจนการออมอยู่ในระดับต่ำการขาดดุลการค้า ปัญหาการส่งออกนะครับ ปัญหาผลกระทบระหว่างสินค้าการว่าง สินค้าและการกระจายรายได้ ปัญหาภาวะการว่างงานที่เกิดขึ้นนี่คือเป็นปัญหา นะครับปัญหาภาวะใหญ่เลยนะครับ ปัญหาทางมหภาคนะครับ ปัญหาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่กำลังเผชิญปัญหาก็คือลดลงครับ สำหรับแนวทางในการแก้ไขเมื่อเกิดปัญหาดังกล่าว คือเร่งแก้ไขความยากจนนี่คือต้องการกำหนดนโยบายนะครับ การกำหนดนโยบายของภาครัฐนี่คือเกี่ยวเรื่องของภาครัฐนะครับ ภาครัฐบาลต้องมาเกี่ยวข้อง เน้นเศรษฐกิจรากฐานนะครับ ดูความต้องการของประชาชนในระดับรากหญ้านะครับ การบริหารจัดการทรัพยากรที่มีประสิทธิภาพ เพิ่มสมรรถนะและขีดความสามารถในการแข่งขันให้ได้ แล้วก็เสริมสร้างการจัดการที่ดีทุกระดับ แล้วก็มุ่งพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อความสมดุลและยั่งยืนนะครับ นี่คือ เศรษฐกิจนะครับของประเทศไทยที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ส่งผลต่อการพัฒนาความเป็นอยู่ในยุคปัจจุบันนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็นักเรียนคนใดมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของระบบเศรษฐกิจประเทศไทยนะครับ นักเรียนสามารถที่จะสอบถามครูได้นะครับ สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับ